สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกุมประจำวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้ชาวกุมจะมีโอกาสได้ใช้เงินนะคะ หรือว่าจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ บางคนอาจจะได้ซื้อข้าวของดูแลครอบครัวนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆนะคะ มีการอัปเดตปรับปรุง มีการซื้อของเพื่อตกแต่งสำนักงานนะคะ ออฟฟิศ หรือว่าที่ทำงานของคุณนะคะ ใครที่มีธุรกิจส่วนตัวมีร้านก็จะมีการจัดนะคะ มีการตกแต่งหรือว่าปรับปรุงเพิ่มเติมนะคะ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่คุณจะออกไอเดียได้ดีนะคะ เรื่องของการงานก็จะมีมุมมองมีไอเดียใหม่ๆมากขึ้นนะคะ มีโปรเจกต์มีโครงการที่ชาวกุมอยากทำอยู่มากนะคะ รวมทั้งคุณก็สามารถที่จะแก้ปัญหาหรือว่าขจัดอุปสรรคต่างๆที่มีนะคะ คือมีจิตใจที่แฮปปี้นะคะ แล้วก็พร้อมลุยลงมือในทุกๆสถานการณ์นะคะ จริงๆก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ แล้วก็หลายคนบางคนอาจจะได้ใช้จ่ายได้ทานของดีๆ ซื้อของดีๆให้กับตัวเองด้วยนะคะ เรื่องของการเงินก็เป็นช่วงที่ดีในเรื่องของการเงินนะคะ ชาวกุมจะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองได้ง่ายนะคะ มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากเพศหญิงนะคะ บางรายอาจจะมีคนที่เป็นผู้ใหญ่เพศหญิงนะคะ หรือคนที่มีผิวคล้ำนะคะ จะช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภหรือว่าคอยช่วยเหลือเรื่องของหน้าที่การงานให้กับคุณได้ค่ะ เรื่องของสุขภาพนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องให้เครียดนะคะ เรื่องของการทำงาน อาจจะทำให้ชาวกุมปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้ง่ายนะคะ หรือว่านอนหลับไม่สนิทนะคะ โดยรวมแล้วสุขภาพกายถือว่าแข็งแรงดีค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ สัปดาห์นี้เด่นสำหรับคนโสด มีโอกาสได้พบคู่ที่ถูกใจนะคะ หรือมีความรู้สึกพิเศษเกิดขึ้นกับคนบางคนนะคะ หรือว่ามีใครบางคนแอบปิ๊งแอบชอบคุณอยู่นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ชาวกุมจะดูสดใสเป็นพิเศษค่ะ ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าความรัก มีการเอาอกเอาใจกันอย่างดีนะคะ ใครที่อยากมีบุตรมีเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเพิ่มเติมเข้ามาในบ้านนะคะ ก็สามารถซื้อหาจัดหาเข้ามาได้นะคะ หรือใครที่อยากมีบุตรมีลูกเพิ่มเนี่ยนะคะ ในสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเหมาะมาก เป็นสัปดาห์ที่แฮปปี้ในเรื่องของความรักสำหรับชาวกุมค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ